ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ใส่ไมค์พูดกันแล้วกัน <laughs> วันนี้ผมขอมารีวิวดาบแสงกันแล้วกัน บางคนในเซิร์ฟชอบถามว่าดาบนี้ปลดยังไง มันก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าปลดยังไงเหมือนกัน แต่ผมพอรู้คร่าวๆว่าปลดยังไง อย่างแรกคุณต้องมีอ่าตังค์ซื้อมันก่อน ก็คือตังก็คือที่มันติดอยู่ข้างๆดาบแสงนะครับ อ่าแต่ผมอยากรู้มากกว่าว่าดาบเนี้ยมันปลดยังไง ใครรู้ก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยกันแล้วกัน ข้อกำหนดเกี่ยวกับแสงสว่างเนาะผมก็ไม่รู้มันปลดยังไง ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะเพราะผมก็ไม่รู้ อ่า ซึ่งดาบแสงใช่ไหมล่ะ ทุกคนชอบถามกันมากว่า มันปลดกันยังไง เนี่ยครับ เนี่ยไข ใช้ดาบแรกครับ สังหารต้องมีคะแนนสังหารในดาบนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเล่นดาบนี้ตันแล้วจบมันไม่ใช่นะครับ ซึ่งอ่าคุณต้องเก็บเท่าไหร่สำหรับดาบแรก ซึ่งคุณต้องเก็บคะแนนให้ถึงที่มันกำหนดไว้ก็คือหนึ่งหมื่นเจ็ด อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ด เจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าพันครับเออหนึ่งหมื่นเจ็ดนั่นแหละ หลักหนึ่งหมื่นเจ็ดครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดห้าพันครับ อืมกูจะพูดแต่กูลิ้นพันขอโทษด้วย ก็คือคุณต้องใช้คะแนนที่อยู่บนหัวคุณเนี่ย ค่าตามที่มันกำหนดนะ แต่เป็นดาบแรกนะ ไม่ใช่ดาบแสง โอเค ถึงคุณจะสามารถถือดาบนี้ได้ ผมก็ไม่ชัวร์นะ ซึ่งผมถือ <laughs> ผมก็ได้ถือดาบนี้มาตั้งตั้งนานแล้ว ผมเล่นดาบแรกมาค่อนข้างที่จะเยอะอะ ผมก็เลยขึ้นมาถือดาบนี้ได้ ดาบแสง เออดาบแสง เป็นดาบที่เออจะว่าดีหรือเปล่าก็ดีครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมาก ก็เนี่ยใช้งาน อืม ตายเหมือนดาบอื่นเลย <laughs> ตัวแข็งเลย ขอตัดเลยก็แล้วกัน ถ้าได้ยินเสียงแมวผมขอโทษด้วยนะ แมวผมเลี้ยงมันร้องอะไรมันไม่รู้ ตีตี ขอฟาร์มให้มันเริ่มหลักสิบตลอดทุกดาบเลยก็แล้วกัน ผมรู้สึกว่าดาบเลเวลแรกเวลาฟาร์ม ในเซิร์ฟ V เซิร์ฟตัวเองเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างฟาร์มยากหน่อย ซึ่งดาบแรกอะถ้า ถ้าจะมาปลดถึงดาบเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นเซิร์ฟ V ตัวเองไม่แนะนำให้เล่นเซิร์ฟรวมเนาะ เพราะเซิร์ฟรวมชอบ ping ping ทีนี้มอนมันเกิด delay ถามว่าเซิร์ฟ V มันมีโอกาส delay ไหม มันก็มีโอกาส delay เหมือนกันครับ แต่เพียงแค่ มันค่อนข้างที่จะช้าเนาะ บางทีเราไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์อื่นอ่ะ มันค่อนข้างที่จะหน่วง มันเป็นเรื่องธรรมดาของเกม Roblox อยู่แล้วเวลาเรา เอ เอฟ เค นาน โทรศัพท์เราร้อน หรือคอมร้อน เกิดการหน่วง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามาก <laughs> ถ้าคอมคุณดีก็แล้วไปครับ แต่ถ้านั่นแหละทั้งคอมทั้งมือถือกากก็ เตรียมตัวเจอชะตากรรมเหมือนผมเนี่ยแหละ ฟาร์มเซิร์ฟ V ดีกว่าเชื่อผมปลอดภัยนะ ถ้าเราจะ เอ เอฟ เค ได้คะแนนเยอะ ไม่ใช่คะแนนตังตังค่าที่จริงมันชื่อว่าคะแนนค่าสังหารเนาะแต่ผมขอเรียกว่าตังก็แล้วกัน ซึ่งอ่าอ่าอะไรสำหรับดาบ ดาบแรกเนี่ย ให้คุณเล่นคะแนนที่อยู่บนหัวคุณเนี่ย ให้ถึงค่าที่มันกำหนดเนาะตอนเลเวลตันเนาะมันต้องถึงตอนเลเวลตันอยู่แล้วแหละว่าคุณต้องถือดาบแรกจนถึงเลเวลตันค่าไปหนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้านะ ห้าพันใช่ จะพูดจริงลิ้นพันนะช่วงนี้ <laughs> โอเค เราเลื่อนขั้นของดาบแสงมาอีกขั้นแล้ว คือที่ผมไม่แนะนำให้เล่นดาบพวกนี้ในเซิร์ฟอันนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีบางดาบที่แบบ เวอร์บางทีมีคนมาปิดพงปิด map อีก <laughs> เวอร์ ไม่ถึงปิด map นี่ก็คือต้องตีกับดาบอื่นครับดาบอื่นแปลงร่างอย่างเงี้ยหน้าจอมืดอย่างเงี้ยโอ้ลำบากครับ การปนกัน โอเค ผมตัดมาที่ตรงนี้โอ้ยโอ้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 ยแค่เริ่มมาก็โดนตีแรงแล้วอ่ะคุณดูดิ <laughs> ก็เนี่ยครับลองเล่น ดาบแสงไม่ใช่ดาบที่เล่นง่ายนะในเซิร์ฟปกติถ้าไม่โดนคนอื่นฆ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะโดนฆ่าไม่รู้ทำไม <laughs> รู้สึกไม่มีโชคเหมือนดาบแรกไงไม่รู้เวลาเริ่มต้น แล้วสุ่มเกิดไปหลายๆทีแล้วก็แบบ แล้วเรียกว่าโดนฆ่าอย่างเงี้ยผมขอลดเสียงหน่อยก็แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าเวลาผมพากเสียงลงไปเสียงเพลงมันจะเข้ากับเสียงที่ผมพากด้วยมันค่อนข้างที่จะดังเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีไมค์บางทีอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ แต่ปกติมีนะมีเยอะด้วยปัญหาเรื่องเนี้ยพอผมพากเสร็จทีไรเสียงเพลงมันดังกว่าเสียงที่ผมพูด <laughs> ทับใจ เอ่อคลิปนี้ผมก็มาสอนเล่นดาบแสงแบบขึ้นเลเวลไวแล้วก็ อ่า แล้วก็ปลดดาบแสงกันแล้วกันผมขอพูดไว้คำนี้เลยเพราะว่า เวลาผมเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ <laughs> เซิร์ฟอ่าเซิร์ฟปกติมันชอบมีคนมาถามว่าดาบนี้ปลดยังไงดาบนี้ปลดยังไง จึง คุณจะไม่เคยดูผมผมก็จะไม่บอกพวกคุณกันแล้วกันจนกว่าพวกคุณจะมาดูช่องผมเพราะช่องผมชอบเล่นเกมที่คนไม่ค่อยชอบเล่น อืมแต่ต้องเป็นเกมที่ดีด้วยนะไม่ใช่เกมไม่ดีโอเคตัด โอเคมาสถานที่ต่อไปเนาะถ้าเราฟาร์มได้ถึง หกร้อยตัวคุณอาจจะมาเล่นตรงนี้ได้แต่ถ้าคุณเล่นในเซิร์ฟ เซิร์ฟรวมคุณก็มาตรงนี้ได้ไวขึ้นเพราะว่าเซิร์ฟรวมมัน ping ครับ <laughs> แต่ถ้าคุณอยู่ในเซิร์ฟ เซิร์ฟอันเนี้ยเขาเรียกว่าไง เซิร์ฟวีของเราเนี่ยหกร้อยคุณมาแล้วเพื่อให้คุณไม่โดนการโจมตีของมอนฮิตเดียวเนาะเพราะมอนพวกนี้โจมตีค่อนข้างแรงผมไม่รู้เท่าไหร่แต่ของมอนหน้าไม้ผมรู้สามร้อย damage แน่นอน ส่วนมอนปกติตีประมาณ สามสิบ damage หรือยี่สิบห้า damage ครับค่อนข้างที่จะแรงเลย สำหรับ noob ปกตินะ แต่ถ้าสำหรับอัศวินอ่าเลเวลห้าเลเวลนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่ไม่เคยลอง test กับมอนตัวเนี้ยผมก็ไม่เคยลอง test เพราะว่ามันแรงจริงๆเลือดมีหลักหมื่นว่ะ นี่นะ ตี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  ดาบนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนดาบอื่นครับ เกมลูกรักผมก็ไม่ยอมอัปเดตสักที นะผมก็มาเล่นเกมนี้ให้พวกคนดูก่อนก็แล้วกัน อ่ะต่อไปจะรีวิวดาบอะไรก็ ดูก็แล้วกัน อ่าในเมื่อดาบนี้รีวิวดาบนี้แล้วขอไปรีวิวดาบอื่น ในในคลิปต่อไปนะก็คือดาบ ดาบข้างดาบเลือดเอออะไรสักอย่างเนี่ยผมขอรีวิวก็แล้วกัน <laughs> คือทั้งสองดาบเนี่ยถ้าเราจะไปปลดดาบดาบเกี่ยวกับคอนเทนต์แสงสว่างเนี่ย กับดาบที่เอ่อเอาแต่ฆ่าชาวบ้านอย่างเดียวซึ่งผมบอกเลยว่าทั้งสองดาบนี้ปลดยากจริง เนี่ยแถมเงื่อนไขการใช้งานก็ยากด้วย แต่ผมจะไปพูดในคลิปต่อไปเนาะทั้งสองดาบนั่นแหละ แต่อีกดาบดาบที่ข้อกำหนดเกี่ยวกับแสงสว่างนี่ผมไม่รู้ปลดยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะผมก็อยากถือเหมือนกัน <laughs> ผมไม่รู้ อืม เนี่ยฟาร์ม ที่จริงอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่เร็วกว่านี้คุณสามารถไปฟาร์มเอ่อมอนเลเวลห้าสิบขึ้นหรือมอนเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นได้แล้วนะตั้งแต่ตรงเนี้ย ผมจะบอกให้ว่าคุณสามารถโจมตี one hit ได้อยู่แล้วซึ่งผมลีลาในคลิปนิดหน่อยก็แล้วกัน พลังแสงสว่างก็นี่เป็นปล่อยปล่อย skill เนี่ยมันจะไม่เหมือนดาบ มันจะไม่เหมือนดาบโบโลพาร์ทเนาะดาบโบโลพาร์ทมันยังมีการดึงดูดคือ auto lock อ่ะ แต่ถ้าเป็นของดาบแสงเนี่ยมันจะปล่อย auto เอ้ยมันไม่ auto เลยคือแบบมันจะปล่อยไปข้างหน้าเราอย่างเดียวคือมันจะพุ่งตรง ซึ่งมันกระจอกครับ <laughs> สู้ดาบแรกไม่ได้ดาบแรกดีกว่าเยอะจริงแถมมี skill เดียวด้วยสำหรับดาบนี้จะถึงเวลตัน อืม สู้ดาบแรกไม่ได้ แล้วความสามารถไม่โคตรกระจอก <laughs> อืมแต่ไม่เป็นไรใครที่ชอบก็เล่นไปนะ อืม <laughs> แต่ทุกคนอยากไปปลดดาบอันนี้อยู่แล้วนะแต่เข้ากำหนดเกี่ยวกับแสงสว่างนั่น เดี๋ยวพอปลดไปก็แม่ง อืมต้องมานั่งสุ่มเกิดอีก ห้าพันแล้วห้าพันแล้วอันนี้ผมแค่เอาให้ชัวร์ก็แล้วกันเพราะว่าบางทีถ้าเราลงไปตีกับตัวใหญ่เนี่ย มันอาจจะตีนานพูดเยอะตัดเลยก็แล้วกัน <laughs> โอเคมาถึงตรงนี้แล้วโอเคผมก็เปลี่ยนที่ฟาร์ม ผมขอตัดนิดหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป พยายามให้คลิปมันไม่ยาวเพราะว่าโทรศัพท์มันเก็บพื้นที่แค่ได้น้อย อาจจะตัดปล่อยหน่อยจะไม่ได้นะผมไม่ได้เกมในคอมพื้นที่ผมมีจำกัดถ้าผม อาจไปเกินประมาณยี่สิบห้าอะไรเงี้ยยี่สิบห้านาทียี่สิบ ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมัน มันไม่ไหวอ่ะพื้นที่มันไม่พอ ทำอะไร ซึ่งที่จริงอ่ะเราควรมาฟาร์มตรงนี้ตั้งนานแล้วแต่ว่าในเซิร์ฟมาตรฐานก็ควรฟาร์มให้เท่าเท่าผมก่อนนะ เพราะว่าการที่คุณเร่งรีบมาฟาร์มตรงเนี้ยมันค่อนข้างตายไวเนี่ยขนาดดูดิเลือดผมยังลดลงไวเลยที่จริงผมต้องไปฟาร์มมอนเลเวลหนึ่งร้อยสักอย่างน้อยอ่ะ อ่า ไม่ใช่สิ เออก็ถูกแหละ ฟาร์มมอนเลเวลหนึ่งร้อยมาสักประมาณ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็มาตีตรงนี้ก็เริ่มโอเคแล้ว สำหรับเซิร์ฟ V ก็ให้มัน safe safe หน่อยเนาะ ถ้าเป็นเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟ V อ่ะเซิร์ฟรวมอะไรเงี้ย ถ้าตีอ่ะ ผมบอกเลยว่าเข้ามาตีตรงเนี้ยได้ไวขึ้นเพราะว่าเซิร์ฟมัน ping มอนมัน ping ทีนี้ <laughs> คุณได้ตีฟรีแล้วครับจากมอนวิ่งไวเป็น The Flash มันกลายเป็นมอนที่ยืนปกติ ก็ตีได้ฟรีอยู่แล้วบางเซิร์ฟนะมันจะ ping มาก อืม เหมือนค่าตันของดาบนี้ก็ห้าหมื่นกว่าเนาะ เราแต่งให้ภาพเป็นร่างต่อไป เธอบอกแล้วว่าร่างนี้ไม่ร่างอ่อนเนาะแต่ผมตัดไปแล้วช่างมันเถอะไม่สำคัญหรอก <laughs> แต่พวกนี้ play safe ตัวเองได้เพราะมี skill ดาบไหนไม่มี skill คือ play safe ไม่ได้ อืมดาบ game pass อย่างเงี้ยไม่มี skill แต่ว่ามี damage นะ มี damage ที่เวอร์มากบางดาบนะ แต่ดาบอีกดาบหนึ่งอะของ game pass ผมยังไม่ได้ซื้อแหละ เดี๋ยวจะลองซื้อมาเล่นดู เอามารีวิวให้หมดก่อน game pass เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวบางดาบ อืมเนี่ยครับร่างสุดท้ายเสียงเพลงก็อลังการ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่าเพราะผมตั้งค่าให้มันเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> สำหรับเสียงให้เสียงผมดังกว่าเสียงผมค่อนข้างที่จะเบาเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เวลาใช้ไมค์เสียงผมมันเบานะเพราะผมฟังฟังเสียงตัวเองเอง เสียงมันเบา ดูออร่าดีกว่า กระโดดก็สูงความเร็วก็ค่อนข้างเยอะเนาะค่อนข้าง balance อยู่สำหรับนี้ อ่า ใครคิดว่าสวยบ้างอะร่างนี้ <laughs> ผมว่ามันเท่ดีนะแต่ผมอยากให้มันมีร่างต่ออีกหน่อยหนึ่งก็ดี ผมชอบร่างนี้ดีตรงที่ว่าปีกมันสวยกว่าร่างอื่น ปีกมันดูดีมากเนี่ยดูดิ อืม ก็ใครรู้ข้อมูลดาบข้อกำหนดเกี่ยวกับแสงสว่างคือไอ้ดาบที่ผมกดแล้วผมเล่นไม่ได้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อย <laughs> ผมไม่รู้จริง แล้วสุดท้ายผมก็สอนวิธีปลดดาบแสงแล้วก็เล่น เล่นยังไงให้ถึงเลเวลนี้ก็เนี่ย ถ้าคุณจะถือนะ ดาบแรกก็ดูคลิปแรกได้เนาะมีกี่ร่างมีร่างอ่อนร่างไหนบ้าง เผลอๆว่าคุณไปเล่นในเซิร์ฟรวมคุณจะโดนฆ่าตายนะถ้าคุณไม่ดู เอ่อ นี่แหละครับตามนี้ ออร่านี้เป็นออร่าที่ค่อนข้างสวยเลยเนี่ยมีปงมีปีก แต่บินไม่ได้นะ โดดได้อย่างเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้ยาวเกินไป